แบบทุกคน Poppy Playtime ในมือถือ คือแบบ คือมันต้องผ่านให้ได้อะมันคิดอย่างนี้มันแบบมันต้องผ่านให้ได้ดีอะไรอย่างเงี้ยคือแบบ เออ เหมือนเดิมค่ะฉากเดิมเลยเมื่อกี้ มันขัดใจอ่ะมันแบบ มันต้องผ่านดีมันต้องผ่านเงี้ย มันแบบมันขัด ฮะ ไม่มีเน็ตเดี๋ยว มันไม่มีเน็ตอะไร มันแบบมันขัดใจจริงๆอ่ะทุกคนก็ขอเล่นละกัน เหมือนเดิมฮะ นี่ไง ไอ้แคทแนปตัวนี้ใช่ป่ะที่แบบ ที่มัน ตัวใหญ่ขึ้น แล้วมันก็มากินเรา แคทแนปอยู่ไหนอ่ะอยู่นี่ โฆษณา นั่นไง ไม่มีโฆษณาได้ไงเนี่ย เจ๋งดี แค่นั้นพังประตู แต่ว่าไอ้ตอนที่ แต่ตอนที่เราเข้ามานะมันไม่มีทางที่เคนจะมาได้ด้วยซ้ำต้องใช้มือม่วงแฮะ เราขัดใจที่เดิมมาเลยทุกคน
Nivea Extra White Premium Fragrance ถึงความหอมเหนือระดับกับวงแขนขาวกระจ่างใส
วีเนียมากาแควม
ไปลองใช้กันนะคะ
ของปลอมใช้แล้วผิวดำขึ้นใช้เลย อย่าเชื่อโฆษณาดิค่ะ เอาอันนี้ขึ้น แล้วก็เอาอันนี้ลง แล้วก็ ใช่ ทุกคนเราทำถูกสักที แคทเนปยังไม่มา เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ ลิงก่อน
เลี้ยงลูกไม่มีสูตรสำเร็จเดียว
โอเค ทุกคน
สูตรให้คิด
มา แล้วว่าแล้วมันต้องมีทุกคน มันต้องผ่าน อันต่อไปเหรอ เข้าท่อเนี่ยนะ ทำไงอะ กดปุ่ม ทำไมมันต้องมีเสียงแจ้งเตือนด้วย น่ากลัวเนี่ย ห้องนี้ไม่มีอะไรนะ หยุดกับเสียงแจ้งเตือนได้ไหมเนี่ย เฮ้ย มันน่ากลัวนะ โฆษณามา ปิด 500 ซับทำ Q&A เหมือนเดิม โอ๊ย ตกใจ ตอนแรกอะทุกคนเราว่าเราจะทำ Q&A ตอนประมาณสัก 1,000 ซับ 1,000 ซับ แต่ว่า คงจะยากอะ คือไงอะ แป๊บนึงดูก่อนรอบๆ เลเซอร์ชั่ว
Nivea Extra White Premium Fragrance ถึงความหอมเหนือระดับกับวงแขนขาวกระจ่างใส
เอา นึกว่าเดินได้เอ้ย
ไปลองใช้กันนะคะ
ต้องเล่นอีกรอบเหรอ ไม่เอา ไม่อยากหนีแคทเนป ไม่เอา ไม่อยากหนีแคทเนป ทำเหมือนไม่มีแคทเนปอะ จะไหวไหมเนี่ยเฮ้ย ไม่รู้ว่าแคทเนปมันตามมาทุกรอบเลยไหม ใช่ ฮะ อะไรก่อน ดำหมดแล้วอ่ะ ทำไมมันเป็นมือม่วงนะแต่ทำไมในรูปมันถึงเป็น มือชมพูได้ งง โฆษณา
Nivea Extra White Premium Fragrance ถึงความหอมเหนือระดับกับวงแขนขาวกระจ่างใส
นั่นไง
ไปลองใช้กันนะคะ
จริงใช่ไหม หลายยี่ห้อใช้ทีไรนี่ไม่เห็นขึ้นทุกทีเลย ทำให้แบรนด์เสื่อมเสียชื่อเสียง ใครกลัวแบรนด์เสื่อมเสียชื่อเสียง อันไหนก่อน น่าจะใช้เวลาอยู่ มาแล้ว แค่แน่ ไอเลี้ยง
นี่ก็อยากกิน นี่ก็น่ากิน
นี่สิ อร่อยดี มีสองชั้น ชั้นผลไม้แท้ด้านล่าง และชั้นโย
ฉันผลไม้แท้ข้างล่างและชั้นผลไม้ปลอมข้างบน มันกำลังเสื่อมเสียชื่อเสียงฮะ บานาแคทเน็ต ตรงนี้เรารู้แล้วฮะทำไง เสียงอะไรเนี่ย ไปฮะไปฮะ
นี่ก็อยากกิน นี่ก็น่ากิน
นี่สิ อร่อยดี มีสองชั้น ชั้นผลไม้แท้ด้าน
ชั้นผลไม้แท้และชั้นผลไม้ปลอม ทางเดิมใช่ไหมโอเค โอ้ เร็วเดี๋ยวแคทเนปมา หมุนอีกหมุนอีกหมุนอีกรอบได้ไหม หมุนอีกรอบได้ไหมกลัวแคทเนปมา ขอร้อง กันแคทเนปมาไม่ได้หรอ
นี่ก็อยากกิน นี่ก็น่ากิน
นี่สิ อร่อยดี มีสองชั้น ชั้นผลไม้แท้ด้านล่าง
ยากสุดน่าจะเป็น เอ้ยแคทเนปไม่ทำลายประตูแล้วเหรอ ดีแฮะ นี่ไงที่แคทเนปขึ้นมา ทีวีกดดีๆ สู้แล้วมันทำยังไงสู้ อ่ะทุกคนใส่ไม่ได้ ไม่ใช่ อันไหนล่ะเฮ้ย มันมีอันเนี้ยน่ากลัว กลัวแคทเนปจะมา ไม่แคทเนป ได้แคทเนปมาสักที หนึ่ง ทุกคน ช่วยเราด้วย โอเค โอเค ไม่มีแคทเนปมานะ ไม่มี แคทเนปไม่รู้แล้วมั้งเราอยู่ไหน
ใหม่ Brightening Lotion ที่ดีที่สุดจากยู
ปรากฏ แคทเนปทุบประตูปุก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 อีก
ผิวดูกระจ่างใสใน 2 สัปดาห์
โอ้ยโน้ให้มันรอดหน่อยเถอะ นี่คือแคทเนปจะไม่มาแล้วใช่ปะ เพราะประตูมันไม่ปิดแล้ว Come here. ไม่เดินมาทางนี้นะ ตรงนี้ประตูมันไม่เปิดอะ Coming Zone โซนนี้จะมาเร็วๆนี้ ถ้างั้นมันก็จบแล้วสิ จบแล้วเหรอ เชื่อได้ใช่ไหม มันอาจจะต้องไปอีกทางนึงหรือเปล่า Coming Zone แปลว่าโซน มันแปลว่าโซนนั้นจะมาเร็วๆนี้ แสดงว่าเราก็เล่นจบแล้วสิ นี่เราก็รอดแล้วสิเนี่ย ขอดูของในนี้หน่อย เพื่อ ว่าเราจะแปลผิด โห ใช้มืออย่างรัว งั้นเราก็จบแล้วทุกคน อ้าว งั้นเราก็ชนะแล้วสิ งั้นเราก็จบแล้ว งั้นเราก็ชนะแล้วสิทุกคน Poppy Playtime ในมือถือจบแล้ว จบแล้วทุกคน เย้ เราจะแค่แคปแนปสองที่เองอะโอเค ทุกคนเรามีอะไรจะบอกนิดนึงนะ คือเรา วันนี้เราจะมาเล่าอะไรสักอย่างหนึ่ง คือจริงๆแล้วตอนแรกว่าถ้า 1,000 ซับเราจะ ทำ Q&A แต่รู้สึกว่า น่าจะยาวไกล แต่ว่าช่วงนี้แปลกมากเลยทุกคน อยู่ๆยอดวิวก็ขึ้น Poppy Playtime ทีเดียว คลิปสองคลิปนะ ยอดวิวพุ่งมาก ขอบคุณฮะ ขอบคุณทุกคนที่เล่นฮะ สงสัยอยากรู้กันสิค่ะ <laughs> โอเคทุกคน เพราะว่าถ้าเกิด 1,000 ซับเราจะแบบ อันนี้ไง เราจะสามารถไลฟ์สดตอนเราเล่นเกมได้แบบแชร์หน้าจอขึ้นนี้ได้ไงทุกคน เราจะได้ทำอย่าง แล้วพอเราจะแบบ ให้ทุกคนเห็นแล้วเราก็แบบเล่นเกม obby ใน Roblox อะไรเงี้ย แล้วแบบให้คนถามกันแบบเข้ามาเข้ามา แล้วก็อ่านอ่านอ่าน แล้วเราจะได้ไม่ต้อง แล้วเราก็จะได้พูดคุยด้วย คือเราว่าเราจะไลฟ์นะทุกคน อยากไลฟ์เล่นเกม แต่ว่ามันเขาบอกว่าถ้า1,000 sub อะ จะได้ไลฟ์เล่นเกมได้แต่เราไม่เชื่อทุกคน อุ้ยอย่ามองข้างล่างเลยแหลกมาก รอดแล้วเรา เคล็ดเนียบ เคล็ดเนียบ ถ้าเคล็ดเนียบก็จวนมาทางนู้นแล้วก็สามารถหลบได้ ดึงมือขึ้นไป ลงสิ ทำไมมือมันอยู่ใกล้กันจัง อ่ะโอเค แป๊บนึง โอเคฮะ ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe บ๊ายบาย